ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ติดตามด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็อยู่กับ spookpuii channel นะคะ และวันนี้นะคะ พี่ก็อยู่ในเกมที่มีชื่อว่า Color Block นะคะ ถ้าเราพร้อมแล้ว เราไปเล่นกันเลยดีกว่า ไปกันเลย 5 4 3 2 1 ชึมเขาก็จะให้เราเลือกโหมดนะคะ ก็จะมีการโหวตค่ะ เราก็เลือกโหมดไปเลยนะคะว่า เอ๊ะ เรายังไม่ทันเลือกเลย คือเพื่อนเลือกไปแล้วนะคะ <laughs> ก็โหมดที่ชนะก็เป็นโหมดนี้นะคะ ทุกคน โอเคค่ะ สีเขียวค่ะทุกคน เราต้องเลือกสีเขียวนะคะ นี่ค่ะ ก็คือเขียวมะนาวก็เป็นเขียวนี้นะคะ ถ้าเราเลือกผิดเราก็จะหล่นลงไปนะคะ ประมาณนั้นค่ะ สีแดง แดงไหนเนี่ยทุกคน แดงนู้นเหรอ ชุบโหทุกคนมีสองแดงนะ ต่อไปค่ะ สีอะไรเอ่ย สีดำนะคะ ดำดำดำ เป็นดำนี้นะคะทุกคน ก็คือเกมนี้จะหาผู้ชนะเพียงหนึ่งคนเท่านั้นนะคะ เราต้องอยู่ให้รอดยันตอนสุดท้ายนะคะ เราถึงจะเป็นผู้ชนะค่ะ อุ้ยตอนนี้ก็มีเพื่อนๆเริ่มตกไปบ้างแล้วนะคะ พี่พยายามทำให้ดีที่สุดแล้วนะทุกคน อึ๊บ ต่อไปล่ะ สีอะไรเอ่ย สีม่วงเป็นสีนี้ ใช่ไหม ใช่ไหม ใช่ไหมเนี่ย โอ้ใช่นะคะทุกคน เฮ้ย ก็คือเราต้องดูสีให้ดีนะคะ อย่าให้ตกลงไปนะทุกคน ถ้าตกลงไปอ่ะ คือโหมดเนี้ยก็คือมีหลายขั้นนะคะ แต่ถ้าโหมดปกติทั่วไปก็อาจจะมีขั้นเดียวค่ะ ประมาณนี้ค่ะทุกคน ฟุบสีม่วงนี้ โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่สีม่วงค่ะ ชึบ เห็นไหมคะ มีเพื่อนอยู่ข้างล่างด้วยเนี่ย ต่อไปสีม่วงเหรอ ม่วงนี้ทุกคน เพื่อนตกไปอีกหนึ่งนะคะ ตอนนี้เราอยู่กับเพื่อนสองคน โอ้ยเพื่อนเวล29อ่ะ เราจะสู้เพื่อนได้ไหมเนี่ย โอ้ไม่นะ ฉันเพิ่งเวล10เอง สีชมพู ชมพู โอ้ยเกือบนะทุกคน คือแบบว่ามันแยกไม่ออกเลยนะ สีอะไรเป็นสีอะไรอ่ะ เฮ้ย ก็คือเราจะต้องทำการรบกับเพื่อนไปนะคะ โอ้โอ้ไม่ ไม่ คือเราตกมาขั้นที่2แล้วนะคะทุกคน เอ๊ะ สีเขียว อันนี้เอง อุ้ย ทุกคนตอนนี้เราเหมือนเราอยู่ขั้นสุดท้ายแล้วนะคะ ก็คือพี่ตกนี่พี่แพ้เลยนะ ประมาณนี้ค่ะทุกคน ต่อไป สีอะไรเอ่ย อุ้ยโหลดช้ามากเลยอะทุกคน มองแทบไม่เห็นเลย เอ้ย มองช้ามากอะสีอะไรเอ่ย สีฟ้า โอ้ โอ้ไม่นะ ไม่ อุ้ย เราชนะไหมทุกคนพี่ชนะนะคะ เมื่อเราชนะนะคะนั่นค่ะ ก็จะมีชื่อเราขึ้น แล้วก็มีเราเต้นอยู่ตรงเนี้ยโอ้ยบอกเลยว่าสนุกพอสมควรค่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปตาที่2กันเลยดีกว่านะคะ ว่าจะเป็นแบบไหนไปกันเลยค่ะ ตอนนี้เราก็มาเลือกโหมดกันนะคะ อุ้ยเพื่อนไปโหมดนู้นน่ะ ของง่ายๆได้ไหม basic basic ได้ไหมเพื่อน ยากๆเราเล่นไม่เป็น พร้อมแล้วค่ะทุกคน ก็คือแรงโน้มถ่วงต่ำสีขาว คือโอ้คือเรากระโดดนี่เอง คือเราแบบว่าสามารถลอยตัวได้นะคะ เพราะแรงดึงดูดของโลกน้อยค่ะ สีชมพู โอ้ยชมพูไหนอะทุกคน ชมพูไหนอะชมพูนี้เหรอ เกือบพลาดแล้วไง โอ้ไม่นะ สีอะไรสีน้ำเงิน โอ้ยน้ำเงินไหนอะน้ำเงินนู้น โอ้ยโอ้ยทุกคนขี้โกงอยู่นะ คือแบบว่าถ้าเรากระโดดแบบไม่ทันอะมันก็สามารถไอ้นี่ได้เลยนะ เห็นไหมทุกคน เหมือนพี่จ้องสีเทาอันนี้นะ พี่ก็กระโดดมาเลยอะเฮ้ยขี้โกงอยู่นะ แรงโน้มถ่วงต่ำเนี่ย เอ๊ะสีน้ำตาล ชุบ เหมือนพี่จ้องเอาไว้เลยค่ะ แล้วก็กระโดดค่ะ ว้าว ต่อไปสีอะไรเอ่ย สีม่วง ม่วงไหนเนี่ย ม่วงนี้ไหม โอเคค่ะ ม่วงนี้ ว้าย ตอนนี้เราเหลือกับเพื่อน3คนแล้วนะคะ ต่อไปสีอะไรเอ่ย สีส้มนะคะ ชุบ ส้มไหน ส้มนี้ถูกไหมทุกคน โอเค ถูกค่ะ เดี๋ยวว่าเราจะเลือกผิดซะแล้ว ต่อไปล่ะ สีขาว อ้าว เราอยู่ที่เดิมได้เลยค่ะทุกคน เราไม่ต้องไปเลือกค่ะ ตอนนี้เราเหลือกับเพื่อน3คนนะคะ เรามาดูกันดีกว่า ว่าใครจะเป็นผู้ชนะนะคะ เอ๊ะ สีนี้เหรอ เอ๊ะ มันไม่เหมือนในสีต้นแบบเลยอะหรือตาพี่ไม่ค่อยดีเนี่ย สีเขียวเข้ม ชุบ โอ้ ไม่นะ ไม่ ว้าว เราก็ยังได้นะคะ คือเราต้องแข่งกันจนแบบว่าจะมีใครเป็นผู้ชนะเลยนะคะ ประมาณนั้นค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็เหลือสามคนอีกยาวนานอะโอ้แล้วพี่จะกระโดดไปไหนไกลเนี่ย โอเคค่ะ ตอนนี้เราเหลือกับเพื่อน2คนแล้ว สีขาว โอ้ อ้าวไม่นะ ไม่ โอเคค่ะ สรุปก็เพื่อนเป็นผู้ชนะไปนะคะ ประมาณนี้เลยค่ะทุกคน เกมนี้นะคะ ถ้าใครอยากเล่นนะคะ พี่แนบลิงก์ไว้ใต้คลิปแล้วนะคะทุกคน ก็สามารถกดเพิ่มเติมและคลิกเล่นได้เลยค่ะสำหรับวันนี้พี่ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย